ที่สะดวกสบายที่สุดของประเทศไทย ในยุคใหม่ โดยมุ่งเน้นความหรูหราความปลอดภัย และประสบการณ์การเดินทางที่ทันสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างชัดเจนการออกแบบภายนอกของขบวนนี้โดดเด่น ด้วยเส้นสายแบบมินิมอลที่ดูสะอาดตาและโทนสีร่วมสมัย ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนรถไฟ ระดับอินเตอร์ที่พบในประเทศพัฒนาแล้วโครงสร้างตัวรถถูกปรับให้มีความมั่นคงสูง และลดเสียงจากลมขณะทำความเร็วทำให้ตัวรถมีความเงียบ และลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อวิ่งผ่านรางในช่วงกลางคืนพอ ภายในห้องโดยสารได้รับการจัดวางใหม่ทั้งหมด โดยคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวและพื้นที่ใช้สอยของผู้โดยสารเป็นหลักชั้นหนึ่งแบบ private sleeper ให้ความรู้สึกเหมือนห้องพักส่วนตัวขนาดกระทัดรัดมีเตียงนอน สอง แบบ เตียงคู่สำหรับเดินทาง สอง คน หรือเตียงเดี่ยวสำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว พร้อมไฟอ่านหนังสือส่วนตัวโต๊ะพับปลั๊กไฟ ยู เอส บี และชุดเครื่องนอนที่หนานุ่มกว่ารุ่นเดิมความสว่างภายในถูกออกแบบ โดยใช้ไฟเลดที่ให้แสงอบอุ่นทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย โดยไม่แยงตาในขณะที่ชั้น สอง แบบ Sleeper Class ถูกปรับปรุงให้รู้สึกโปร่งโล่งมากขึ้นเตียงล่างกว้างกว่าและนั่งสบายกว่าเดิม ส่วนเตียงบนก็มีความมั่นคง และไม่สั่นเมื่อขบวนรถวิ่งด้วยความเร็วสูง ทำให้ผู้โดยสารนอนหลับได้ดีแม้ ในเส้นทางยาวหลายชั่วโมงระบบปรับอากาศมีการควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำกว่าเดิม แม้ในบางช่วงอาจมีความเย็นมาก แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ช่วยให้ผู้โดยสารพักผ่อนได้อย่างสบายฟีเจอร์เพิ่มเติม ที่ช่วยยกระดับประสบการณ์การเดินทางคือปลั๊กไฟที่จัดไว้ทุกที่นั่งหรือทุกเตียงทำให้ผู้โดยสารสามารถชาร์จอุปกรณ์ตลอดการเดินทางโดยไม่ต้องแย่งปลั๊กเหมือนเมื่อก่อนรวมถึงระบบประกาศพอ ภายในใหม่ที่เสียงชัดเจนและไม่ดังจนเกินไปห้องน้ำได้รับการทำใหม่ ให้สะอาดและสว่างขึ้น พร้อมระบบระบายอากาศและพื้นที่ที่กว้างขึ้นเล็กน้อย ลดความอึดอัดเวลาผู้โดยสารใช้งานในด้านราคาขบวนนี้จัดอยู่ในระดับกลางถึงพรีเมียมเริ่มตั้งแต่ประมาณหลักพันต้นสำหรับที่นอนชั้น สอง ไปจนถึงประมาณ สองพัน กว่าบาทสำหรับห้องส่วนตัวชั้นหนึ่งซึ่งสอดคล้องกับคุณภาพและความสะดวกสบายที่ได้รับเส้นทางหนองคาย กรุงเทพ ใช้เวลาประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางแบบไม่เหนื่อย และสามารถพักผ่อน ได้จริงระหว่างทางความคุ้มค่าโดยรวมถือว่าดีมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่าย ในการเดินทางทางเครื่องบินที่มักต้องเสียค่าเดินทางเข้าเมืองเพิ่มในขณะที่รถไฟมักจอดในพื้นที่ที่เดินทางต่อสะดวกกว่าสิ่งที่ต้องระวังคือความเย็นของเครื่องปรับอากาศที่บางครั้งอาจมากเกินไปสำหรับบางคน ผู้เดินทางจึงควรเตรียมเสื้อคลุมหรือผ้าห่มบางๆติดตัวไว้แต่จุดด้อยนี้ถือว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความสะดวกสบายที่ได้รับโดยรวมจากมุมมองประสบการณ์ขบวน Nong Khai Bangkok Express สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญของระบบรถไฟทางไกลไทยในยุคใหม่ ทั้งในด้านความสวยงามความสบาย และมาตรฐานความปลอดภัย เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางแบบผ่อนคลายเดินทางไกล โดยไม่เร่งรีบ และต้องการสัมผัสบรรยากาศการเดินทางที่เหนือกว่าเดิมอย่างชัดเจน หากคุณวางแผน จะเดินทางเส้นทางนี้ในปีต่อไปขบวนนี้ถือเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง